เราก็จะเลี้ยวในเขตแชงกรีล่านะสัญลักษณ์ของที่นี่ก็สถูปเจดีย์ที่เป็นสัญลักษณ์ของ แชงกรีล่านะฮะ จะมาดูโชว์ภูเขาหิมะมังกรหยกนะฮะ
พาทุกพี่ๆนะคะมาเที่ยวในภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะบางคนก็คือเดินไปถึงสูงสุดนะคะ 4,680 เมตรนะคะแล้วก็ได้เหรียญทองมาด้วยนะคะนี่ถ้าใครเดินสุดอ่ะจะได้เหรียญตรงนี้ค่ะเป็นสีทองแล้วก็สามารถเขียนชื่อตัวเองแล้วก็มีวันปีเดือนปีด้วยนะคะจะได้ตรงนี้เราจะมาดูโชว์นะคะโชว์ตรงนี้นะคะจะเป็นอลังการมากนะคะโชว์ที่นี่จะเป็นโชว์ของชนเผ่านาซีนะคะชนเผ่ากลุ่มน้อยว่าเมืองลี่เจียงนี่ก็จะเป็นชนเผ่ากลุ่มน้อยเหมือนกันนะคะเป็นเขตปกครองตนเองเหมือนกัน มีชนเผ่านาซี ชนเผ่าหมายถึงว่าชนเผ่านาซีนี่คือผู้หญิงอะถ้าอยู่ในหมู่บ้านของเขาผู้หญิงเนี่ยจะออกไปทำงานผู้ชายก็จะอยู่ที่บ้านนะคะเล่นสนุกกันอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเรื่องราววันนี้นะคะเป็นแบบความรักนะคะผู้หญิงผู้ชายคุณพ่อคุณแม่อย่างเนี้ยคือเด็กๆเขาไม่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขามั่นกันไว้ก่อนนะคะก็คือให้แต่งงานกันทีหลังก็เขาคือเหมือนกับว่าสองคนเขารักกันแล้วพ่อแม่ไม่ยอมอะค่ะก็คือเหมือนกับว่าแล้วสองคนก็ต้องชนกันแล้วก็ไปฆ่าตัวตายอย่างเนี้ยค่ะ
ที่ไหน
ที่ภูเขาหิมะมังกรหยกไปฆ่าตัวตายด้วยกันแล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต
เป็นอุทยานน้ำหยกนะฮะ สวยงามมาก อรุณสวัสดิ์นะครับ วันนี้ก็เราจะเดินทางออกจากลี่เจียงไปยังแชงกรีล่านะครับ เป็นดินแดนแห่งความฝันของนักเดินทางกันแล้วนะครับ วันนี้ ระยะทางก็ประมาณ 180 กิโล ใช้เส้นทางรองเช่นเดิมนะฮะก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูบรรยากาศข้างทางกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ หลังจากที่เราอยู่ที่นี่กันช่ำๆไปเลยนะ2 วัน อากาศเมืองที่นี่สวยมากจริงๆเลยนะเมือง ลี่เจียงนี่ก็เป็นเมืองที่ ผมว่ามันได้กับภูเขา หิมะมังกรหยกเนี่ย เลยทำให้ภูมิทัศน์รอบๆไม่น่าอยู่ แล้วก็ ดูข้างทางก็จะ ดูบรรยากาศเย็นเย็น คนขับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องมีไอตัวกิ๊บอุ่นมือ แล้วก็ใส่แบบห่มผ้าตลอดเวลานะฮะอากาศหนาวมากวันนี้ ขอดูอากาศหน่อย 5 องศาวันนี้เช้านี้นะ วันอาทิตย์ โอ้เย็น เราจะไปเสือกระโจนก่อน 80 กิโล ระหว่างเส้นทางเดินทางไปเขากระโจนนะ เราจะเห็นได้ว่าที่นี่จะมีต้นซากุระปลูกข้างๆทางเต็มไปหมดเลย นะฮะ ต้นซากุระ อากาศตรงนี้จะเย็นมาก ก็ 5 องศาเมื่อกี้ตอนออกจากโรงแรม ตอนขี่น่าจะเกิน น่าจะติดลบ บรรยากาศเมืองสวยมาก ถนนก็ดี อากาศก็ดี วิวก็สวย คือสวยไปหมด ขนาดแบบ ชนบทของเขาแล้วนะเนี่ย โอ้อากาศเย็น เย็นจัด ต้นไม้สองข้างทางก็จะเหมือนภาคเหนือบ้านเราเลยนะที่เป็นต้นทิวสน โอ้โห เราก็จะเลี้ยวในเขตแชงกรีล่านะสัญลักษณ์ของที่นี่ก็สถูปเจดีย์ที่เป็นสัญลักษณ์ของ แชงกรีล่านะฮะ แชงกรีล่า ซื้อตั๋วมาดูเสือกระโจน ข้ามฟากแบบ ข้ามภูเขากันเลย จากจุดซื้อตั๋วไปแล้วก็วิ่งไปประมาณ5 กิโลนะฮะ วิวโคตรสวยเลยข้างหน้านี้ เป็นเขาเสือกระโจน โอ้สวยสวย ข้างล่างเป็นน้ำ นี่หน้าถ้ำ อากาศตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยเย็นเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความสวยงามโอ้ร่องน้ำสวย ว้าว โคตรสวยเลยอะ วิวตรงนี้เนี่ยโอ้โห the best เลยวันนี้สำหรับวันนี้นะฮะวันที่8ของเราในการเดินทาง รถนักท่องเที่ยวเยอะมาก คือตอนนี้ไม่เห็นวิวเลยเห็นแต่รถนักท่องเที่ยว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็คือวันนี้เราออกจากที่ลี่เจียงมานะคะเราเป้าหมายของเราจะไปถึงตรงที่เชียงกรีล่าแต่ระหว่างทางเรามาแวะเที่ยวก่อนนะคะตอนนี้เราอยู่จุดที่หุบเขาเสือกระโจนนะคะข้างล่างเป็นแม่น้ำนะคะเป็นแม่น้ำเยนซีเกนที่เราล่องขึ้นมาเรื่อยๆตรงนี้เป็นเสือหุบเขาเสือกระโจนนี้ค่ะคือมันเป็นเรื่องเล่านิทานเมื่อสมัยก่อนถึงปัจจุบันนี้นะคะคือเมื่อสมัยก่อนมีคนแก่หนึ่งคนเหมือนกับว่าเขาฝันถึงอะค่ะเขาจะ เสียชีวิตไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเสียชีวิตแบบไหนนะคะ แต่เขาก็เลยนั่งเสือล่องแม่น้ำเยนซีเกียงมาเรื่อยๆ แต่มาเจอตรงที่หุบเขานะคะหุบเขาตรงนี้มันสวยงามมากนี่นะคะ ก็เลยว่าเจอภูเขาแล้วจะข้ามแม่น้ำเยนซีเกียงแต่ว่านั่งเสือพอเสือกระโดดเข้าไปแล้วนะคะ ไปตรงกลางมันจะมีก้อนหินหนึ่งเสาพอเสือกระโดดเสร็จแล้วนะคะ คนเจ้าของนะคะผู้นั้นนะคะก็เลยตกน้ำก็เลยเสียชีวิตไปเลยเหลือแต่เสืออยู่ตรงที่ตรงกลางแม่น้ำนะคะ ก็เลยว่าตรงนี้ก็เลยตั้งแต่ปัจจุบันนั้นก็ตั้งชื่อว่าหุบเขาเสือกระโจนนะคะ